สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาโหมดสายมูนะครับ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 8 จุด บริเวณแยกราชประสงค์
วันนี้ผมไบรท์ Bear in Bag จะพาทุกคนมาสักการะ 8 เทพย่านราชประสงค์กันครับ เทพแต่ละองค์ก็ขึ้นชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพบูชาทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจุดสักการะทั้ง 8 จุด อยู่ตรงไหนกันบ้างที่แยกราชประสงค์ สายมูต้องไม่พลาดนะครับ เรียกได้ว่ามาแอเรียนี้ขอพรครบทุกเรื่องเลย มาออกเดินทางเสริมสิริมงคลไปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาขอพรด้านการเงิน การงาน การเรียน และความรักกันครับ ว่าแต่ ด้านความรักจะเป็นที่ไหนนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปแยกราชประสงค์นะครับ หรือสี่แยกมหาเทพ เราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดีครับ เอาจริงๆผมผ่านแยกนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ผมไม่เคยไหว้ครบทั้ง8จุดสักที วันนี้ได้โอกาสละ จะเก็บให้ครบเลย
พื้นที่นี้นะครับเป็นจุดสำคัญทางเศรษฐกิจ เปรียบเสมือนภาพสะท้อนความเจริญของสังคมกรุงเทพ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นมุมมองความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีวันตัดขาดจากสังคมไทย
ผมเจอป้ายแล้วครับ บอกครบทั้ง 8 จุดเลย งั้นเราไล่ตามนี้เลยดีไหมมีพระพิฆเนศ พระตรีมูรติ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี ท้าวจตุโลกบาล พระพรหม ท้าวอมรินทราธิราช และพระนารายณ์ทรงสุบรรณ โอเค จุดแรกพระพิฆเนศเซ็นทรัลเวิลด์ครับไปครับ เราไปเริ่มที่เซ็นทรัลเวิลด์กัน ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ กำลังเดินไปพระพิฆเนศทางด้านนั้น ที่เป็นด้านของอิเซตันเก่า
แล้วเราก็เดินทางมาถึงเทพสององค์แรกของวันนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดขายของไหว้สักการะนะครับ เรามาเริ่มสักการะที่พระพิฆเนศก่อนเลยนะครับ เทพเจ้าแห่งงานศิลป์และความสำเร็จทุกแขนง พระพิฆเนศเป็นเทพที่เป็นที่เคารพบูชากันอย่างแพร่หลายของคนไทย โดยตามพระคัมภีร์นะครับได้กล่าวว่าพระพิฆเนศเป็นพระผู้ทรงได้รับพรอันประเสริฐจากเหล่าทวยเทพทุกองค์ ไม่ว่าจะประกอบกิจการใด ก็ต้องสักการะบูชาพระพิฆเนศเป็นองค์แรกเสมอ เพื่อเป็นการบูชาบรมครูแห่งศาสตร์ศิลป์และความสำเร็จครับ
ตรงนี้เป็นคาถาบูชาพระพิฆเนศนะครับ
ดังนั้นหากใครกราบไหว้และบูชาองค์พระพิฆเนศก็จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดๆนะครับ ก็จะไร้ซึ่งอุปสรรค ของสักการะก็จะมีธูป9ดอก เทียน1เล่ม ดอกไม้สด นมสด ขนมหวานรสอ่อน ผลไม้หรือธัญพืช ห้ามถวายเนื้อสัตว์ ขนมหรืออาหารที่มีส่วนประกอบของไข่นะครับ ถัดมาจากพระพิฆเนศนะครับ ก็เป็นที่ตั้งของพระตรีมูรติครับ
นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกไว้ว่าพระพิฆเนศ เน้นความสำเร็จสุขภาพการงาน พระตรีมูรติ ความรักการเงินและโชคลาภครับ
ตรงนี้จะเป็นราคาดอกไม้และเครื่องเส้นไหว้นะครับ
นี่ ผมได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาไหว้พระตรีมูรติกัน เซตไหว้พระตรีมูรติจะเน้นสีแดงนะครับ มีดอกกุหลาบ ธูปแดง แล้วก็เทียนสีแดง
พระตรีมูรติ เทพ แห่ง ความ รัก มีความเชื่อว่าการได้มาสักการะและขอพรจากท่าน จะทำให้ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิต ความรัก และหน้าที่การงานครับ ตามความเชื่อนะครับ พระตรีมูรติ ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นการรวมกันของมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ถึง3พระองค์ด้วยกัน ซึ่งก็คือพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ ผู้สร้าง ผู้ปกป้อง และผู้ทำลาย และอีกความเชื่อหนึ่งนะครับที่ว่ากันว่า องค์นี้ไม่ใช่พระตรีมูรติ แต่แท้จริงแล้วเป็นองค์พระศิวะห้าเศียร พระสทาศิวะ พระศิวะในรูปสูงสุดที่มีความเชื่อว่า ทรงมีพระเทวานุภาพที่แรงกล้า สามารถประทานพรในทุกสิ่งได้สมความปรารถนา ของสักการะนะครับ มีดอกกุหลาบสีแดง 9 ดอก หรือพวงมาลัยกุหลาบ 1 พวง พร้อมกับธูปสีแดง 9 ดอก เทียนสีแดง 1 เล่ม ผลไม้สีแดง น้ำอ้อย น้ำมะพร้าว นมสด ของหวานต่างๆ และห้ามถวายของคาวนะครับ
ต่อไปจากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ผมจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามเป็นบิ๊กซี ไปสักการะเทพองค์ต่อไปครับ องค์ที่3บริเวณสกายวอล์กจะมีป้ายบอกด้วยนะครับศาลพระแม่อุมาเทวี เทวีแห่งความผาสุก ว่าแต่เราจะลงไป พบพระแม่อุมาเทวีได้ยังไงสงสัยต้องเข้าบิ๊กซี แล้วลงไปข้างล่าง ตอนนี้ผมมาอยู่ในห้างบิ๊กซีนะครับ
มาถึงเทพองค์ต่อไปแล้วนะครับ พระแม่อุมาเทวี ตามความเชื่อแล้ว เป็นพระแม่ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล เป็นพระชายาของพระศิวะ และเป็นพระชนนีของพระพิฆเนศครับ เทวีผู้ทรงอำนาจ วาสนา และบารมีอันสูงสุด มีคนมาสักการะขอพรในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ อำนาจ ตำแหน่งหน้าที่การงานครับ ของสักการะก็จะเป็นธูป10 ดอก ดอกไม้อาจจะใช้ดอกดาวเรือง มะลิ หรือกุหลาบแดงก็ได้นะครับ ขนมที่มีรสชาติมัน ผลไม้และธัญพืช ห้ามถวายเนื้อสัตว์ทุกชนิดและผลไม้ที่มีหนามนะครับ
ต่อไปเรามาสักการะเทพองค์ที่ 4 กันครับ พระแม่ลักษมี ที่เกสรวิลเลจ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเกสรละ ชั้น 4 ไปยังไงนะ
เรามาตามหาเทพองค์ต่อไปกันครับ ประดิษฐานอยู่บนดาดฟ้าชั้น 4 เกสรวิลเลจ โอเค เหมือนผมเจอทางจะขึ้นชั้น 4 แล้ว ต้องขึ้นทางลิฟต์นี้สินะ ผมเจอป้ายแล้วครับ เทพีแห่งโชคลาภและความมั่นคง ชั้น 4 เกสรพลาซ่า ถึงข้างหน้าแล้ว มาถึงแล้วครับ พระแม่รัศมี เทพีแห่งความงดงาม ความมั่งคั่ง ร่ำรวย และโชคลาภ เป็นตัวอย่างแห่งสตรีที่งามพร้อมทั้งรูปและกิริยามารยาท มีความเชื่อว่าพระแม่รัศมี จะประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการ การเจรจาต่อรอง การทำมาค้าขาย การประกอบธุรกิจทุกสาขา ตลอดจนทรัพย์สิน เงินทอง สมบัติ มาให้แก่ผู้ที่นับถือนะครับ ของสักการะนะครับ ก็จะเป็นธูป9ดอก เทียน1คู่ ดอกบัว ดอกดาวเรือง ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ น้ำสะอาด นมจืด โยเกิร์ต ขนมหวาน เหรียญ หรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ข้าวสาร ธัญพืช กล้วย มะพร้าว ห้ามถวายขนมที่มีส่วนประกอบของไข่นะครับ สำเร็จภารกิจเทพองค์ที่ 4 แล้ว ต่อไปเรามาตามหาเทพองค์ที่ 5 กันครับ Let's go แล้วผมก็หลงจนได้ตามคอนเซปต์เดิม ไม่ทันสังเกตเลยว่าจริงๆแล้วเทพองค์ที่ 5 อยู่ใกล้ๆกับองค์ที่ 4 เลย ใกล้กว่าที่คิด จริงๆแล้วผมเดินออกจากเกสรวิลเลจแล้วนะครับ ก่อนที่จะค้นพบว่าผมต้องเดินกลับมาที่ดาดฟ้าชั้น 4 อีกรอบ เอ๋ องค์ที่ 5 ไม่ใช่ท้าวจตุโลกบาลเหรอ ตรงนี้เป็นเหมือนศาลตายายกับพระภูมิเจ้าที่นะครับ เอ แต่ไม่ใช่ท้าวจตุโลกบาล อย่างที่ผมคิดว่าจะเจอแฮะ
ตอนนี้ผมเหมือนจะเริ่มสับสนนะครับว่า เทพองค์ที่5ของผม อยู่ที่ไหน งั้นเดี๋ยวผมไปเทพองค์ต่อไปก่อนกันแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหากันว่า เทพองค์ที่5อยู่ไหน
ออกเดินทางกันต่อไปครับ ระหว่างทางเห็นศาลท่านท้าวมหาพรหมที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณด้วยนะครับ แต่เรายังไม่ข้ามไป
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลแล้วนะครับ ผมเจอแล้วเทพองค์ที่5
เทพองค์ต่อไปครับ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระนารายณ์หนึ่งในสามมหาเทพ มีอำนาจประทานความสุข ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ช่วยแก้ไขปัญหาให้ผู้บูชาฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ มีความเชื่อว่า พระองค์เป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา เทพเจ้านักบริหาร ขอพรให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง กำจัดสิ่งไม่ดีและศัตรูที่มุ่งร้ายครับ ของสักการะนะครับ เป็นธูป9ดอก เทียน1คู่ เครื่องสักการะสีเหลือง เช่นพวงมาลัยดอกดาวเรือง ผ้าไทยและขนมไทย อาจจะเป็นทองหยิบหรือทองหยอดก็ได้นะครับ
ตอนนี้ ผมข้ามมาอีกฟากนะครับ อยู่หน้าอมรินทร์พลาซ่าแล้ว มาตามหาเทพเจ้าองค์ต่อไป เหมือนผมจะเจอแล้วครับท้าวอมรินทราธิราช
ท้าวอมรินทราธิราชนะครับ เป็นเทพเจ้าองค์แรกสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดู มอบความสุขความสมบูรณ์ เกษตรกรมักจะมาขอพรให้พืชผลสมบูรณ์ดี เพราะพระอินทร์เป็นราชาแห่งเทพ บันดาลฟ้าฝนได้ครับ
นี่ได้ของไหว้แล้ว โชคดีจริงๆ ปกติ ป้าที่ขายดอกไม้กระทูบเทียนจะเก็บบ่าย 3นะครับ
ตามความเชื่อ ท้าวอมรินทราธิราชช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดี ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น พร้อมทั้งปกป้องรักษาธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง ผู้คนที่มาไหว้พระอินทร์จึงเชื่อว่าพระอินทร์จะให้พรในเรื่องการปราบปราม การแข่งขันให้แคล้วคลาดไปด้วยดีครับ ของสักการะนะครับ ก็จะมีธูป9ดอก เทียน1คู่ พวงมาลัยดอกดาวเรือง ดอกไม้สีขาว ยกเว้นดอกบัวนะครับ ผลไม้อาจจะเป็นมะพร้าว กล้วยน้ำว้า อ้อย ตุ๊กตาช้างหรือม้า 1คู่ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> กลับบ้านดีๆ ต่อไปก็จะไป ท้าวมหาพรหมกันครับ เทพเจ้าองค์ต่อไปของเรา
ต่อไปนะครับ ถือได้ว่าเป็นเทวสถานที่เป็นที่นิยมบูชา และนับถือมากที่สุดในย่านราชประสงค์เลยครับ ท้าวมหาพรหมบริเวณโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณครับ พระพรหมเทพผู้สร้างโลก กำหนดรู้ชะตาของทุกสรรพสิ่ง เป็นหนึ่งในมหาเทพที่ทรงสร้างสรรค์สรรพสิ่งทั้งปวง ทั่วทั้งจักรวาล มีอำนาจบารมีในการกำหนดชะตา รู้ความเป็นไปของชีวิตมวลมนุษย์ พระองค์ทรงมีพระพักตร์ทั้งสี่หันออกไปตามทิศต่างๆ และพระพักตร์แต่ละทิศนะครับ ก็จะประทานพรที่แตกต่างกันออกไป ทิศเหนือขอพรเรื่องหน้าที่การงาน ทิศใต้ขอพรเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง ทิศตะวันตกขอพรเรื่องอนาคต และทิศตะวันออกขอพรเรื่องครอบครัวครับ ถ้าใครต้องการสักการะท้าวมหาพรหมนะครับ มีร้านค้าจำหน่ายชุดบูชาอยู่บริเวณนั้น ประกอบด้วยธูป12 ดอก เทียน4เล่ม พวงมาลัยมะลิและดอกดาวเรือง ทองคำเปลว4แผ่นครับ โดยเริ่มบูชาจากด้านพระพักตร์ขององค์ท้าวมหาพรหมที่หันมาทางประตูก่อนนะครับ และวนรอบตามเข็มนาฬิกา จุดธูปไหว้ด้านละ3ดอก พร้อมด้วยเทียนพวงมาลัย ทองคำเปลวแต่ละด้านขององค์ท้าวมหาพรหมครับ
เรียบร้อยไหว้พระพรหมแล้วครับ แต่ ยังไม่ครบ8เทพ เหมือนผมจะเจอเทพองค์สุดท้ายแล้วครับ อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จด้วยเถอะ ใกล้แล้ว เข้าทางไหนนะ
แล้วเราก็มาถึงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ
เมื่อกี้ไปสอบถามที่ป้อมนะครับแล้วก็แลกบัตรเป็นที่เรียบร้อย สอบถามว่า องค์พระนารายณ์อยู่ที่ไหน ได้ข้อมูลแล้วครับว่าอยู่ตรงอาคารแม่บ้านข้างหน้านี้เอง โอเค ภารกิจ สุดท้ายใกล้สำเร็จแล้ว อยู่ไหนเนาะ แหมเข้ามาในสถานที่ราชการเลย เห็นแล้วครับ
พระนารายณ์ประทับยืนบนพญาอนันตนาคราช ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ มีลักษณะเป็นองค์สีดำประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำบริเวณอาคารแม่บ้านตำรวจและกองบัญชาการตำรวจสันติบาลครับ คนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักพระนารายณ์องค์นี้นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนื่องจากอยู่ภายในสถานที่ราชการ แต่ที่นี่ก็ไม่ได้ห่วงห้ามไม่ให้คนภายนอกเข้านะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการมาสักการะจำเป็นจะต้องแลกบัตรกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าประตูก่อนนะครับ มีความเชื่อกันว่าพระนารายณ์ประทับยืนจะคอยคุ้มครองรักษาความสงบให้กับโลกมนุษย์ โดยทรงอวตารลงมาปราบยุคเข็ญต่างๆในโลกมนุษย์ครับ ของสักการะนะครับเป็นธูป9ดอกเทียน1คู่และดอกดาวเรือง1พวงครับ
แล้วภารกิจครั้งนี้ก็เรียบร้อยนะครับ กับเทพองค์สุดท้าย ภารกิจสำเร็จ ครบทั้ง8เทพ กลับบ้านได้อย่างสบายใจแล้วครับ
ขอบคุณทุกเรื่องราวของการเดินทางครั้งนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย
ด้วยความที่รู้สึกว่า ยังมีบางอย่างที่ผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ดาดฟ้าชั้น 4 เกสรวิลเลจ นี่ครับ ผมเจอเทพอีกองค์หนึ่งแล้ว ท้าวจตุโลกบาล
ท้าวจตุโลกบาล เทพผู้คุ้มครองจากโรคภัยทั้งปวง และปัดเป่าอุบัติเหตุจากการเดินทาง คุ้มครองมนุษย์โลกทั้งสี่ทิศครับ ไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือ ใต้ ตะวันออก และตะวันตก ลักษณะเทวรูปจะมีความพิเศษนะครับ ที่เป็นการรวมร่างอวตารทั้ง 4 มาเป็นหนึ่งเดียวครับ ประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองประจำทิศเหนือ ท้าววิรุฬหกะผู้ปกครองประจำทิศใต้ ท้าวทตารัฐะผู้ปกครองประจำทิศตะวันออก และท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองประจำทิศตะวันตก ที่นี่จะโดดเด่นในเรื่องการขอให้ท้าวจตุโลกบาลคุ้มครอง และให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวงครับ
ถ้าอย่างนั้น เทพทั้งหมด ก็ไม่ใช่8องค์สิ มี9องค์เหรอ?